มาโร่ตัวละครที่เกิดมาพร้อมพลังแห่งการยิงไกล ความสามารถของเขานั้นจะยิงศัตรูได้แรงขึ้นก็ต่อเมื่ออยู่ในระยะทางไกล ไกลสุดสายตา ขอบฟ้าสีคราม แผ่นดินสยาม มาโร่ตัวละครที่เกิดมาพร้อมหูซ้ายเพียงแค่ข้างเดียว คนบ้าเลยมีหูซ้ายสองข้าง ความสามารถของมาโร่จะมีผลก็ต่อเมื่อยิงศัตรูในระยะไกล แต่ถ้ายิงใกล้เขาจะไม่มีความสามารถอะไรเลย ก็เอาเป็นว่าขอเชิญพับกบพบกับตัวละครใหม่ มาโร่คนจริง ยิงไกล ตื่นเต้นอะไรเนี่ย ตัวใหม่เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว
Eyes of the eagle.
<laughs> คนอื่นเขาดูรีวิว กันไปจนครบหมดแล้ว
Eyes of the eagle.
มีช่องผมเนี่ยที่เพิ่งจะรีวิวเอ๊แต่ก็ไม่เป็นไร นะ
Eyes of the eagle.
ถึงจะรีวิวช้า แต่ผมก็รีวิวนะฮะ เออ กดไลค์ยัง กดไลค์ก่อนนะ นานๆมาที <laughs>
Search for Chloe.
สำหรับตัวละครมาโร่เนี่ย เป็นตัวละครที่ จี เอ็ม แจกฟรีด้วยนะ สำหรับคนที่เติมเงินเข้าไปในเกมในช่วงนั้นก็จะได้รับตัวนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับ แต่ว่าชุดประจำตัวละครเนี่ยไม่ฟรีนะ อันนี้ต้องไปกดซื้อจากในร้านค้าเอาเองนะฮะ มาโร่มาพร้อมสกิลติดตัวที่มีชื่อว่า Falcon Fervor แม่ชื่อเรียกยากจัง เพิ่มความเสียหายตามระยะห่างสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศัตรูที่ติดสถานะ mark จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็คือถ้าเรายิงศัตรูในระยะไกลๆเนี่ยแบบไกลมากๆเลยมันจะยิงแรงสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราใช้สกิลที่มีสถานะ mark เนี่ยก็จะยิงแรงเพิ่มขึ้นอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถานะ mark ก็คือ อ่า สกิลที่มันมีลูกศรบนตัวศัตรูอ่ะ อย่างเช่นโมโคอย่างเงี้ย หรือว่าชิโร่ มันจะทำให้เพิ่มความเสียหายได้สูงสุดถึง ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า แต่ว่าผมจะไม่ลงลึกเรื่องรายละเอียดตัวเลขนะ เดี๋ยวจะงงกันซะเปล่าๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูการเล่นจริงของมาโร่เนี่ย วันนี้ผมมีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตดีๆมาบอกด้วยนะฮะ อ่าปกติเข้าเกมมานี่ต้องรีวิวแต่ของในเกมใช่ไหม
Eyes of the eagle.
วันนี้เดี๋ยวรีวิวอินเทอร์เน็ตมือถือที่ใช้เล่นเกมกันสักหน่อยนะฮะ นี่เลยฮะ ครั้งแรกกับโปรตามใจที่ชาว ดีแท็ก เติมเงินจะเลือกทุกอย่างได้เอง ทั้งจำนวนวัน จำนวนเน็ต จำนวนโทร และก็แอป ลดสูงสุดนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แม่เรียกได้ว่าเลือกใช้งานกันได้ตามไลฟ์สไตล์ที่ชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นสายไหน สายโซเชียล สายดูหนัง สายฟังเพลง หรือสายเล่นเกมอย่างเรา อ่า คือใช้เน็ตได้แบบไม่อั้นเล่นเกมกันไม่มีสะดุดฟินสุดๆกับ ดี แท็ก อินเทอร์เน็ตเต็มสปีดไปเลยนะฮะ แถมยิ่งเลือกเยอะก็ยิ่งลดเยอะอีกด้วยที่ ดี แท็ก App เท่านั้น นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ซื้อโปรตามใจให้ดูนะครับ กดเข้า ดี แท็ก App ก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็จิ้มที่แพ็กเกจข้างล่างนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มี ดี แท็ก App ก็ไปโหลดได้ที่ Google Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็จิ้มที่โปรตามใจตรงนี้ครับ อ่า กดเข้าไปเลย คือโปรเนี้ยชื่อมันตรงตัวเลย โปรตามใจ ตามใจเราจริงๆนะฮะ นี่เราสามารถเลือกปรับแต่งได้ตั้งแต่จำนวนวันเลยอย่างแรกนะครับ เลือกตามการใช้งานของเรา มี หนึ่ง วัน สาม วัน เจ็ด วัน ยัน เก้าสิบ วันอ่ะ โอ้โห อย่างนาน ก็ผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อย ผมจะเลือก หนึ่ง วันละกัน เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตเต็มสปีดครับ อ่า ถ้าเราใช้เยอะเราก็เลือกเยอะนะ อินเทอร์เน็ตตรงนี้ ถ้าใช้น้อยก็เลือกน้อยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นการโทร อ่า มีตั้งแต่ ศูนย์ นาทียัน หนึ่งร้อย นาที คือเราสามารถกดเลือกได้ตามใจเลยนะ อย่างเช่นเราไม่ได้โทรแน่นอนอยู่แล้ว เราจะเล่นแต่เน็ตนะ เราก็เลือกโทร ศูนย์ นาทีไปเลย แล้วก็ไปเลือกเน็ตเอาจะใช้น้อยหรือว่าใช้เยอะเนี่ย จิ้มเลือกได้ตามใจเลยนะครับ พอเราเลือกเสร็จก็จะมีราคากับส่วนลดบอกอยู่ด้านล่างด้วยนะ นี่ยังไม่หมดยังมีไลฟ์สไตล์ให้เลือกอีก ไลฟ์สไตล์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสายๆนะครับ นี่อย่างเช่นสายโซเชียลก็จะมีพวกแอป Facebook ไลน์ Instagram ถ้าเป็นสายดูหนังฟังเพลงก็เป็นพวก Spotify YouTube ถ้าเป็นสายเกมก็มี ห้า เกมฮิตให้เล่น หรือว่าจะเป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ สำหรับผมเนี่ยเล่นเกมบ่อยก็ต้องเลือกเป็นสายเกมอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเขาจะมีบอกว่ามี ห้า เกมฮิตที่เราสามารถเล่นได้แบบเน็ตเต็มสปีดไม่อั้นที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย เมกเลยนะครับ เนี่ย Free Fire Call of Duty พับ จี อาร์ โอ วี Speed Drifter โห เกมหลักนี่มาครบหมด สรุปนะครับ วันนี้ผมเลือกซื้อโปรตามใจไป หนึ่ง วัน อินเทอร์เน็ต หนึ่ง กิก โทร ศูนย์ นาที และก็เลือกเป็นไลฟ์สไตล์สายเกม รวมแล้วทั้งหมดราคา สามสิบ บาท แต่ได้ลด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือจ่ายจริงแค่ ยี่สิบสอง บาท โหย อย่างคุ้ม แต่อย่าลืมนะ ถ้าใครยิ่งเลือกซื้อเยอะก็จะได้ส่วนลดเยอะตามไปด้วย ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แม่โปรนี้ ตามใจสมชื่อจริงๆ คุณผู้ชมลองแวะเข้ามากดเล่นดูนะ เผื่อจะได้โปรโมชั่นที่ถูกใจมากที่สุดนะครับ แม่วันนี้นอกจากที่จะได้ดูตัวละครใหม่มาโร่ที่ยิงไกลๆแล้วแรงกว่าเดิมเนี่ย ก็ยังได้ดูเน็ตสุดแรงจาก ดี แท็ก ด้วยนะครับ นี่วันนี้โชว์เอาเน็ตมือถือเล่น Free Fire ให้ดูเลย เรียกได้ว่าเน็ตแรงสุดๆ แถมยังเล่นได้ไม่อั้นอีกด้วยนะ สุดมันกันไปเลย แรงตามใจชาว ดี แท็ก เติมเงิน เหมือนโปรตามใจเลยนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้มันจะราบรื่นสมกับความแรงของเน็ต ดี แท็ก หรือเปล่าจังหวะนี้ลงมา หยิบลูกซองก่อนเลยตามด้วยฟาร์มาสนะฮะช่วงนี้ปืนอะไรก็เอานะต้นเกมเนี่ย เจออะไรเราก็หยิบไว้ก่อนอย่างน้อยก็ดีกว่าหมัดเอ๊ะแต่ไม่แน่ถ้าเป็นในบ้านเนี่ยหมัดอาจจะดีกว่าปืนนะเออแต่ต้องใส่พี่กล้ามานะพี่กล้านี่ต่อยหัวแตก ถ้าไม่มีพี่กล้านี่ต่อยใครก็ไม่ค่อยตายต้องมี สามสี่ หมัดอะ แปะกับระเบิดไว้ก่อน ดักคนไว้ก่อนจังหวะนี้สับยิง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 โอ้โหไม่ทันดู damage เห็นคนล้มแล้วซ้ำไว้ก่อน เอาใหม่เดี๋ยวรอดูที่ระยะไกลๆค่อยสังเกต damage นะจังหวะนี้เจอใครเราต้อง สับไว้ก่อน สับยิงไว้ก่อน แต่ระยะกลางขนาดนี้ไม่น่าจะแรงเท่าไหร่ ตัวละครนี้มันต้องยิงไกลๆแบบไกลสุดขอบ map อะเออแบบให้สุดระยะเลยมันถึงจะแรงนะครับแรงจริงๆนะคุณผู้ชมเท่าที่ผมไป test มาเนี่ยอย่างเช่น เอ เค ปกติเนี่ยถ้าเรายิงตัวมันจะเข้านัดละสี่สิบ ยิงตัวเข้าสี่สิบสำหรับคนไม่มีเกราะนะอ่าแต่ถ้าใช้ skill ของมาโร่ยิงคนไม่มีเกราะในระยะไกลๆเนี่ยมันจะเข้าดอกละสี่สิบห้านะครับอ่ามาโร่กับโมโคนะสอง skill นี้ยิงคนระยะไกลแบบสุด map อะ ดอกละสี่สิบห้าถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีหลายคนถามมาพอสมควรเลยว่ามาโร่กับฮายาโตะตัวไหนดีกว่าอ่าต้องตอบว่ามันดีคนละแบบนะฮายาโตะเนี่ยถ้าเกิดเลือดลดปุ๊บมันก็จะยิงเจาะเกราะคนอื่นได้ทันทีได้ทุกปืนได้ทุกระยะด้วยแต่ถ้าเป็นมาโร่เนี่ยเราจะต้องยิงไกลเท่านั้นถึงจะแรงนะครับแล้วถ้าไปเจอคนใส่เกราะเนี่ยความแรงมันก็จะลดลงอีกก็ดีคนละแบบแต่ถ้าเทียบนะส่วนตัวแล้วผมชอบ ฮายาโตะมากกว่าเพราะมันใช้งานได้หลากหลายกว่าไงปืนชาร์จก็ได้ปืนยิงไกลก็ได้แต่มาโร่นี่ยังไงก็ต้องยิงไกลอย่างเดียวซึ่งยิงไกลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืน เอ อาร์ กับปืน snipe นะครับแต่เท่าที่ไปลองอ่ะผมรู้สึกว่าปืน เอ อาร์ โอเคกว่า ปืน เอ อาร์ เหมาะกับมาโร่มากกว่า sniper นะเพราะว่า sniper ถึงมันจะยิงแรงขึ้นก็จริงแต่เราก็ต้องยิงสองนัดขึ้นไปอยู่ดีนะครับมันนับเป็นนัด เฮ้ยตรงนู้นมีคนชุบฮะจังหวะนี้ บินโชว์ไปหาเลยฮะเดี๋ยวดู damage จาก เอ เค ดีๆนะเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาชุบไปก่อนรอเพื่อนเขาเกิดแล้วจะยิงโชว์บนฟ้าอ่าเรียบร้อยแสงหายต้องให้รางวัล สับยิงสับยิง <laughs> ให้รางวัลคนชุบนุ่นมาแล้วคุณผู้ชมดูดีๆอย่ากระพริบตาเห็นป่ะดอกละสี่ห้า เนี่ยไกลของจริงเห็นป่ะ แรงจัดกลางอากาศ กลางอากาศสามสามนี่น่าจะโดนแขนโดนขา <laughs> ร่วงสอง อันนี้ไกลจริง ไกลแบบโอ้สุดระยะบนท้องฟ้า เห็นป่ะ นัดละสี่ห้านะครับ อันนี้คือเข้าตัวไม่มีเกราะ อ่า ไม่มีเกราะเนี่ย สี่สิบห้า แต่ถ้าใช้ตัวละครอื่นยิงนะ เต็มที่ก็ สี่สิบ ไม่เกินนี้ ถึงจะใช้ฮายาโตะก็ตาม สี่สิบ แน่นอนนะครับ ลองทดสอบดูได้เลย ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์นะ แต่ต้องมีเงื่อนไขในการใช้งานก็คือต้องยิงไกลๆเท่านั้นมันถึงจะแรงนะครับ แม่ไม่เหมือนกับเน็ต ดีแท็ก เลยนะ ไม่ว่าจะไกลหรือจะใกล้ก็แรงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่นะฮะ ดูความแรงของโปรตามใจ เน็ตมือถือ ดีแท็ก เล่น Free Fire นี่เรียกได้ว่าลื่นปื๊ดกันเลยทีเดียวนะครับ คือโปรนี้ผมใช้แล้วรู้สึกคุ้มนะ เราแบบได้จัดโปรโมชั่นด้วยตัวเอง ได้จ่ายในสิ่งที่เราต้องการจะใช้จริงๆนะครับ ยิ่งเราซื้อเยอะเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเยอะด้วย สูงสุดลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และที่ผมชอบมากที่สุดก็คือมันเล่น ห้า เกมฮิตฟรีแบบไม่เสียเน็ตด้วยนะ สมมุติเราเติมโปรนี้ไป สาม วันใช่ปะ ตลอด สาม วันเนี่ยเราก็เล่น Free Fire ได้แบบไม่อั้นไม่มี limit เน็ตวิ่งเร็วเต็ม speed ตลอด สาม วันเลยนะครับ โอ้โห คุ้มจัด ข้างหน้ามีคนชุบครับ จังหวะนี้สับยิงสับยิง สับยิง อุ้ย ล้มสอง ดอกสี่ห้า เห็นป่ะ แรงจัดคุณผู้ชม สี่ห้า เน้นๆน่ะ คนนี้ไม่มีเกาะแน่นอน นี่ขนาดแค่มาโร่กับโมโคนะครับ ถ้าใส่ฮายาโตะมาด้วยเนี่ย ผมว่ามีแรงกว่านี้แน่นอน แต่ความแรงสูงสุดยังไงก็ สี่สิบห้า นะ รอดไปได้คนหนึ่ง เท่าที่ผมไปลองเนี่ย ยิงตัวยังไงก็ตันที่ สี่สิบห้า สำหรับปืน เอ เค นะครับ ไอคนเมื่อกี้เขาหนีมาทางนี้นะ ผมว่าไม่น่าจะไปไหนได้ไกล น่าจะอยู่ในเมืองแน่ๆ นี่ไง จังหวะนี้ สับยิง <laughs> ล่วงหนึ่ง สี่ห้า อีกคนเอายืน ยืน <laughs> ล่วงสอง เห็นปะ damage เน้นๆ ดอกละสี่ห้า ซ้ายมีคนคุณผู้ชม ระยะไกลนี้ต้องยอมเขาเลยพี่มาโร่ จังหวะนี้ จังหวะนี้วิ คนนี้เกราะหนา เกราะหนาแต่ก็ล่วงนะ เออ ยังไงก็แรงกว่าปกติอยู่ดีนะครับ สงสัยรอบหน้าต้องเล่นผสมกับฮายาโตะอ่ะ ทั้งเจาะทั้งยิงไกลๆแรงนะ น่าจะเป็น combo ที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ มาโร่ฮายาโตะ แล้วก็บุฟฟ่าด้วย อ่า บุฟฟ่ามันจะยิงแขนขาแรงใช่ไหม แต่ถ้าใส่ทั้งสาม skill ก็จะใส่พี่โดไม่ได้นะ เพราะว่าต้องเผื่อสล็อตมาให้เคลลี่ด้วย เขายิงกับใครอะครับ เมื่อกี้ข้างล่าง ปล่อยหุ่นยนต์ไปดูก่อน จังหวะนี้ สแกนคนให้ค่าหน่อย นี่ไง เจอตัวละล้มหนึ่ง ดอกสามสาม คนนี้น่าจะเกาะหนาอยู่ เฮ้ย มีอีกเหรอ บนป้อมเหรอ โดนมันบอกตำแหน่งอยู่นะพ่อหนุ่ม อุ้ยสองคนเลย ปีกซ้ายก็มี รอก่อน รอฉันรอเธออยู่ เผื่อเขาจะวิ่งลงมาให้ยิง เฮ้ย ผู้ไหน วิ่งอ้อมหลัง ไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่ม แหม อะไรบาโลน เอฟ เอฟ <laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น เอฟ เอฟ จะวิ่งเข้าวงใช่ไหมเราอะไม่ให้เข้านะ เกมนี้ถือว่าโชคดีนะ ได้ยิงแต่คนระยะไกล เพราะว่าถ้าใช้ตัวมาโร่ยิงในระยะใกล้ skill จะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ เหมือนไม่มีประโยชน์อะในระยะใกล้ๆ มีดีแค่ยิงไกลจริงๆ ตอนนี้ผมอยากให้ Free Fire สามารถใส่ slot skill ได้เยอะกว่านี้มากๆเลยอะ สี่ skill รู้สึกจะไม่พอ อยากจะให้ใส่ลงมาเล่นได้สักสิบ skill อะ <laughs> จะใส่ให้ครบทุกตัวเลย ยิงทีหน้าสั่นแน่นอน เฮ้ย ข้างหน้า จังหวะนี้ สับยิงไม่ล่วง ติดหัว สี่ห้า ข้างบนตัวหนึ่ง หัวแตกนะ อ่ะ เอา เอา วิ่งลงมาอย่างนี้ ล้มนะครับ กำลังจะเล็งหัวเลย พี่วิ่งลงมาให้ยิงก่อน ช่างเป็นคนที่รู้งานจริงๆ ลองนึกภาพนะ ถ้า Free Fire ใส่ได้สิบ skill จริงๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> คุณผู้ชมจะใส่ตัวอะไรกันลงมาเล่นครับ ถ้ามันใส่ได้สิบ skill อะ เอาแบบกดใช้ได้สักสอง skill skill ติดตัวอีกแปด skill น่าจะบันเทิงแน่นอน หรือไม่มีเป็นโหมดพิเศษไปเลยก็ได้นะ เออ โหมดสิบ skill เฮ้ย เจอคน หอนาฬิกา ถ้าโหมดสิบ skill มาแล้วบันเทิงแน่ๆ เดี๋ยวรอดักหลอยตัวหอนากาก่อน ตัวนี้น่าจะเป็นคนที่วิ่งเข้ามาเมื่อกี้แน่ๆ <laughs> หัวแตก ยิงตัวก็แรงอยู่แล้ว ยังจะติดหัวอีกเหรอ ส่วนข้อเสียของตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือมันเปลืองช่อง skill ฮะ เพราะเราต้องใส่ทั้งมาโล่กับโมโคมาด้วยกัน มันถึงจะยิงแรงได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเรายิงศัตรูในระยะใกล้ๆเนี่ย skill นี้จะไม่มีผลอะไรเลยนะ พวกปืนลูกซอง ปืนชาร์จทั้งหลายเนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรกับ skill นี้เลยนะครับ ก็ต้องยอมเสียนะ ยอมเสียความแรงในระยะใกล้เพื่อที่จะไปยิงแรงเฮ้ย จะสวนพี่เหรือน้องอ่าระยะใกล้นี่ไม่สู้นะ แต่ถ้าระยะไกลนี่พี่ยิงไม่เลี้ยง <laughs> ได้อย่างก็เสียอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ต้องลองพิจารณากันดูละกันว่าเหมาะกับสไตล์การเล่นของเราหรือเปล่าอ่ะอ้าว นักฆ่ารุ่นที่สิบสี่ตายวงซะงั้น โธ่ กำลังจะยิงอีกคนส่งท้ายซะหน่อยปรากฏว่าตายวง <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครใหม่มาโร่และก็โปรตามใจจาก ดี แท็ก โปรที่ให้ชาว ดี แท็ก เติมเงินเลือกเองได้ทุกอย่างตามไลฟ์สไตล์เลยนะครับแม่สายเกมอย่างเราๆเนี่ยใช้เน็ตได้ไม่อั้นกับการเล่นเกมนี่ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับโปรนี้สามารถสมัครได้ที่ ดี แท็ก App เท่านั้นอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับและถ้าใครยังไม่มีเบอร์ ดี แท็ก ก็อย่ารอช้านะรีบไปเปิดเบอร์ ดี แท็ก เติมเงินแล้วมาเป็นแก๊งเดียวกันได้เลยครับ